นี่ครับผม Rayquza นะครับผม วันนี้ผมจะมาสอนใส่สูตรโปเกมอนภาค Shiny Gold นะครับ สอนใส่สูตรโปเกมอนในตำนานชื่อว่า Rayquza Groudon Kyogre นะครับ มาเป็นสามเทพอีกแล้วนะครับผม ก็ฝากกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกดตรงลูกกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับผม แล้วเอ่อก็ไปชม intro ผมด้วยนะครับ ไปชมกันเลยครับผม อ่านะครับผม ผมจะประกาศนะ ใครที่เอ่ออยากเอ่ออยากเป็นสปอนเซอร์ผมก็ติดต่อได้ทาง ด้านล่างได้เลยนะครับผมใต้คลิปนะครับผม หรือ add เฟซผมมานะครับ หรือไลน์นะครับผม โอเคครับผม ไปชม intro เลยนะครับผม ไปชมกันเลย สวัสดีครับวันนี้พบกับผม ออโต้คุงซีเฮดนะครับวันนี้เราจะมา สอนใส่สูตรโปเกมอน Shiny Gold นะฮะ โดยมีโปเกมอนสามตัวที่ผมจะมาสอนใส่สูตรนะครับผม เป็น Groudon Kyogre Rayquza นะครับผม โอเคนะครับผม ผมก็จะบอกว่าอย่างหนึ่งนะครับผม ผมต้องขอโทษจริงๆนะที่ผมไม่ได้ทำคลิปนะฮะ ก็ ติดเรียนนะติดเรียน ติดเรียนบวกเล่นบาสนะฮะ <laughs> ครับผมประมาณนั้นครับ แล้วก็ ถ้าเกิดว่าผมถึงหนึ่งพัน sub นะ ผมจะโคตรดีใจเลย ถ้าเกิดว่าผมถึงเท่าเดิมนะ ผมจะโคตร โอ้โห โคตรแบบ สุดยอดเลย อันนี้ผมเป็นไอดอลครับผมไอไอดอลเพื่อนผมนะ มีตาศูนย์แล้วก็ เฟรมนะเฟรมเกมเฟรมเกมแคสเตอร์นะครับ อืม ประมาณนั้นนะครับผม โอเค แล้วก็โปเกมอนไทยแลนด์อะไรนะ แล้วก็โปเกมอนไทยแลนด์นะจำไม่ได้ครับ ชื่ออะไรนะครับ ขอโทษจริงๆโอเค แล้วก็จะไปดูกันที่สูตร เออไม่ใช่สิ ไปดูกันที่ Master สูตรกันเลยนะครับผม นี่ครับ Master สูตรนะครับผม นี่ครับ Master สูตรนะครับ ดูเสร็จแล้วกดตกลงอันนี้ก็เป็นที่สูตรอันที่สามนะครับผม โอเค กด save ไปนะครับ ผมไม่ได้เปิด Wi-Fi ครับเพราะว่าเนี่ยมันมีอะไรมาแทรกนะครับ โอเคต้อง กำเนี่ยเนี่ยครับผม ตามสูตรนี้เลยครับ ต่อไปผมอาจจะไปสอนในสูตรภาคไฟเลสก็ได้นะผม ผมจะกลับไปเล่นเอ่อ พวกโปเกมอนเก่าๆที่ผมเคย cast ไปใน channel เก่านะครับผม โอเคครับผมจะ เอามานำเสนอให้ทุกคนได้ดูกันหมดเลยนะครับผม อ่า ดูเสร็จแล้วกดตกลง อันนี้ก็จะเป็นสูตร อันที่สามนะกดติ๊กไป อ่า แล้วก็จะมาเจอ Groudon กันก่อนเลยนะครับผม ไป ปึ๊บนะครับ นี่ครับ Groudon นะครับ ตัวที่หนึ่งนะครับผมเป็น Groudon นะฮะ ถ้าเกิดว่าทุกคนนะฮะเคยเล่นเซิร์ฟ Minecraft เอ่อไม่ Minecraft Pixelmon Neo Craft นะครับเออ ผมไม่ผมมีตัวนี้ Groudon โคตรโหดนะผม สู้ใครชนะหมดอ่ะ <laughs> ต่อไปก็เป็น Kyogre ครับผม เออแล้วผมก็มีใน Minecraft Pixelmon Neo Craft นะผมมีเอ่อ ลูเกียนะครับลูเกียเลเวลร้อยนะโคตรโหดนะครับเท่ด้วยครับผมโอเค เออ อย่าเพิ่งพูดนอกเรื่องครับ เข้าประเด็นกันเลยนะครับผมโอ้เสียงแทรกกระตัวครับผม นี่ครับสูตร Groudon ครับดูเสร็จแล้วกดตกลงครับอันนี้จะเป็นสูตรอันที่สามเหมือนเดิมครับผมกด save ครับผมโอเคติ๊ก แล้วก็ พักกันเลยนะครับ นี่ครับผมควายโอก้านั่นเองนะครับ พูดยากจริงนะควายควายเห็นไหมควายควายควายเห็นไหม <laughs> อ่านยากมากควายโอก้าครับผม เออจะพูดคำว่าควายใช่ไหม <laughs> อ้าว ทีดิ้ง มันอาจจะเป็นอลูมินาติได้นะครับผม เอาใหม่ครับ นะครับผมไวโอก้าครับผม นะไม่หายนะ เมื่อกี้ผมเดินไปแล้วมันหายนะ ถ้าเกิดว่าทุกคนไม่ได้เห็นเมื่อกี้ replay ไปเลยครับผมโอเคต่อไปก็จะมามาเป็นสูตรที่ Rayquza นะครับโอเคครับผม สูตรตามนี้แล้ว สูตรเสร็จแล้วกดตกลงครับผมนี่ก็จะเป็นสูตรอันที่สามนะครับโอเคกดติ๊กไปแล้วกด save แล้วก็กดติ๊ก Rayquza นะครับ แล้วก็หาแล้วผม นั่นไงครับอลูมินาติว่ะ เฮ้ยเฮ้ย what the fuck เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยปึ๊บ what the fuck ใครเนี่ยฟึมปึ๊บ ไม่หายปะ เอ๊ะเออไม่หาย เนี่ย นี่ครับผม Rayquza นะครับผม นี่ตีหน่อยเออ โอ้โห นะครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์และกด subscribe ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อลูมินาติที่ผมยืนอยู่ข้างๆนะครับผม มันเป็นอลูมินาตินะครับ เช็ดโอ้ หายเฉย what the fuck โอ้เช็ดนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ See you yesterday ทุย See you again นะครับผม บ๊ายบายครับ เจอกันครับผม